หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่ทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JBTopup ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคาจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียงแค่ หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น หากสนใจใช้บริการสามารถ Search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาละครับผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ครับ ใน map ของ Anime Vanguards นะครับสำหรับในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครตัวละครนี้เลย อันจริงอ่ะตอนที่ผมเห็น teaser ผมอวยมากๆนะครับ ก็คือตัวละครอย่าง Ruby นะครับหรือว่า Rummie นะฮะนี่ตัวละครนี้นะครับปุ้มใช้นี่น่ารักมากนะครับน่ารักมากนะตัวละครนี้นะครับผมก็กดโมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้หายังไงนะครับเป็นท่า passion ด้วยนะของดีเลยนะก็คือไปที่ตู้นะครับแล้วก็มาสุ่มที่ตู้ครบรอบหนึ่งปีถ้าใครมาย้อนดูในอนาคตนะตัวละครนี้ตู้ออกไปนะครับสามารถหา trade ได้นะครับนี่นะตัวละครนี้นะคราวนี้ถ้าจะ evo นะครับ evo ยังไงก็ไปที่ event นะครับแล้วเราก็ไปที่อันนี้นะครับเลือกมานะครับมันจะอยู่น่าจะเป็น Rose มั้งน่าจะ Crystal Rose อันนี้นะครับก็แลกมาในการ evo นะครับเออเพราะมันชื่อ Ruby Rose แหละนะครับโอเคหลังจากที่ evo เป็นยังไงนะครับผมเนี่ยนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน สี่จุดเจ็ด วิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่ ยี่สิบ วางได้ สาม ตัวนะครับสำหรับตัวละครนี้ แล้วก็เป็นธาตุของ passion นะครับอย่างที่บอกว่ามันเอาไปเล่นในส่วนของโหมดตัวธาตุได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านนะครับแล้วก็ตัว passive ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในเกมว่าตัวละครนี้มันมี passive ที่ดีไหมเก่งอะไรยังไงนะครับและเล่นยังไงนะครับสำหรับตัวละครนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับแต่ก่อนไปดูครับอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ก็ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับผมสแปมวิดีโอขนาดนี้อย่าลืมให้กำลังใจในการกดกันด้วยนะครับผมโอเคไปดูครับว่าตัวละครนี้จะเก่งขนาดไหนนะครับโอเคมามาที่ Ruby ดีกว่า Ruby Ruby นะครับ Ruby นะครับวางไปปุ๊บเนี่ยนะครับการโจมตีของเขานะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ผมขออนุญาตเอาออกมาเยอะๆเลยนะฮะนี่นะนี่นะครับบาดบิงบางบุงตัวละครนี้อัพได้กี่ขั้นครับมันจะมีน่าจะมีแค่แอนิเมชันเดียวนะครับอัพตันใช้เงินอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นี่นะครับประมาณนี้นี่คือการโจมตีของเขาโอเค แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมเป็นโมนะตัวละครนี้จริงๆมันมีมันวางได้สามตัวนะครับผมเป็นโม damage อยู่ที่ ห้าแสน นะครับ หกจุดสี่ วิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับโอเคเดี๋ยวเรามา passive กันเลยนะครับนี่โอ้ตัวละครนี้ผมว่าค่อนข้างสวยนะน่ารักมากนะครับนี่นะสำหรับตัวละครนี้มี passive อะไรบ้างมาดูกันตัวละครนี้จะโจมตีรูปแบบหนึ่งกับรูปแบบสองเท่านั้นนะครับเออมันจะมีหนึ่งกับสองซึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวของเคียวฟันนะครับแล้วก็รูปแบบสองเนี่ยจะเป็นใช้เคียวยิงออกไปนะครับมีแค่สองรูปแบบเท่านั้นนะครับหนึ่งกับสองอย่างนี้นะฮะโอเคต่อมานะครับในการโจมตีเนี่ยครับจะเกิดการโจมตีต่อเนื่องกับ unit ตัวแรกนะครับทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ unit ตัวนี้นั่นหมายความว่าถ้าผมเป็นโมนะครับโจมตีครั้งแรกปุ๊บอ่าห้าแสนแล้วก็ทำ damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกนะครับก็คือ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับเออก็มีการโจมตีต่อเนื่องด้วยนะค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแล้วก็ unit ตัวนี้ถ้ามี มอนนะครับอยู่ในวงมากกว่า สามสิบ ตัวขึ้นไปนะครับ สามสิบถึงสามสิบ ตัวขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปเลยเรื่อยๆเลยเนี่ยตัวละครนี้จะปิดการโจมตีต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะเกิดการโจมตีในรูปแบบที่สามนะครับทุกคนรูปแบบที่สามเป็นยังไงครับก็จะเป็นแบบนี้ผมจะปล่อย unit ออกมาอันนี้คือหนึ่งกับสองอยู่นะครับอ่ะอันนี้คือรูปแบบสามครับก็คือการโจมตีเป็น Full แอล อี อย่างนี้ นี่อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่อันนี้คือใน passive หนึ่งสรุปสั้นๆ passive หนึ่งคือยังไงก็คือโจมตีสองแบบสองทีนะฮะโจมตีต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามากกว่าสามสิบตัวขึ้นไปจะเปลี่ยนการโจมตีเป็น Full แอล อี นั่นเองครับงั้นสั้นๆง่ายๆนะครับแล้วก็จะไม่มีการโจมตีต่อเนื่องเนาะ ต่อมาครับในส่วนของ passive ที่สองนะครับเอ่อขออนุญาตอัพก่อนเออมันโดน stun โอเคช่างเขา passive ที่สองนะครับทุกครั้งนะครับที่โจมตีศัตรูนะครับ unit ตัวนี้นะครับจะ buff damage ให้กับตัวเองนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับถ้าเกิดตัวของ stack damage เนี่ยเต็มนะครับจะเป็นการ refresh ตัวของระยะเวลาของ stack นี้นะครับอ่าตรงนี้นะถ้าสมมติว่า สิบ เก้า แปด เจ็ด ตัวละครนี้ตีปุ๊บนะครับมันก็จะ refresh เวลาก็คือเป็น สิบ เก้า แปด เจ็ด ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับตัวละครนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะตรงที่ว่า ถ้ามอนเยอะเกินไปจะเกิดการโจมตีเป็น Full แอล อี แต่ว่าไม่โจมตีต่อเนื่องกลับกันครับถ้าสมมุติว่าตัวละครในวงอ่ะมีประมาณต่ำกว่าสามสิบใช่ป่ะตัวละครนี้ก็จะโจมตีสองทีนะครับเป็นการโจมตีเบิ้ลผมว่าก็โอเคนะมันก็ damage กลมๆก็คือ ห้าแสน บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ก็แรงอยู่ดีอ่ะก็เป็นตัวละครที่เป็นตัว ดี พี เอส นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามากกว่าสามสิบมัน Full แอล อี นะครับแต่ว่าไม่โจมตีต่อเนื่องส่วน passive ที่สองก็ง่ายมากครับก็แค่โจมตีมอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ stack damage สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองครับตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครแบบง่ายๆบ้านๆเลยนะครับแต่ที่เขาเขียนนะครับก็คือ hit enemy นะ ถ้าสมมติผมวาง นี่นะผมโจมตีครั้งเดียวนะครับ damage เพิ่มอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าตัวละครนี้เก็บ stack damage ที่เป็น passive สองนั้นง่ายมากๆนะครับถ้ามีมอนอยู่เรื่อยๆเนี่ยตัวละครนี้ก็อยู่ยาวๆครับสบายๆนะครับถ้าถามผมว่ามันเก่งไหมนางเก่งมากๆในในกรณีที่มีมอนเยอะนะครับเพราะว่ามันคุ้มในการ Full แอล อี แต่กลับกันถ้าไม่มีตัวละครที่เป็นมอนออกมาประมาณสามสิบกว่าตัวเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการโจมตี circle วงก็ประมาณนี้ส่วนตัวผมมองว่าวงเล็กแต่เป็นตัวละครที่จ่ายจ่าย damage ได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนเรื่องของ ดี พี เอส นะก็คือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ อี ดี พี เอส เนี่ยมันก็มันจริงๆมันอยู่ที่จำนวนของมอนที่อยู่ในวงการตีเขาด้วยนะครับอันนี้ก็ยกยกอันนี้ปัดๆไปแล้วกันไม่ไม่จำเป็นต้องไปสังเกตขนาดนั้นนะครับประมาณนี้ครับนี่คือ Ruby นะครับจาก อาร์ ดับเบิลยู บี วาย นะส่วนตัว แจ๋วมากดีมากใช้นี่ก็สวยมากเช่นกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะว่าตัวละครนี้ทำงานยังไงนะครับ แล้วก็ passive เป็นยังไงนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ คิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้นะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็ดีอ่ะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เป็นตัวละครถ้ากดโมมาก็เป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่เป็นธาตุของ Passion ที่เอาไปเล่นในส่วนของ Element ที่เป็นอีเวนต์ได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ